สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พ้อกัน ตอนเช้าจ้ะพี่น้อง วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์หกแปดเนาะจ้ะมื้อนี้ยายกรบ่ได้ขึ้นเขาเด้อจ้ะมื้อนี้ สิมาดังไฟจ้ะพี่น้อง ยายกรดังไฟ สิมาแกงอันดอกผักคอนแคนให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง บ่ทันได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนี่เนาะจ้ะมีแต่เก็บมาดอกผักคอนแคนมาเฮ็ดจั่งใดกินแหน่เนาะจ้ะแม่เนาะ เอาไปเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง พญาคอนเฮ็ดอีหยังล่ะ เฮ็ดขอบกระด้งจ้ะพี่น้องพญาคอนเราเฮ็ดขอบกระด้ง
สวัสดีครับ มื้อนี้เฮ็ดขอบกระด้งมื้อนี้ ยายก่อนแกง แนวอยู่แนวกินให้พี่น้องเบิ่ง
แกงดอกคอนแคน
เฮ็ดขอบกระด้งก่อนพี่น้อง
เนื้อกระด้ง
มีแต่เวลาขึ้นแต่เขาบ่ได้ว่างเฮ็ดจ้าเทื่อ
สามเลยสองสองอันเนาะ
งานเฮ็ดจักสองอันมื้อนี้
ลายสาม กระด้งลายสามจ้ะพี่น้องเอาไว้ถ้าใส่แนวกินแนวยาก็ได้ใส่เขาก็ได้ นี่อันหนึ่งจ้ะพี่น้องตัวนี้ยายกรกระสานสานเองจ้ะ เป็นลายอิหยังละเอิ้นลายสามมิติ <laughs> ตั้งลายอิหยังละยายกรต่างเอิ้นซื่อๆนี่ละลายกระด้ง งามบ่พี่น้องลาย ตัวนี้เป็นลายอิหยังแน่หรอกลายอิหยังหรอกลาย จักคือลายสามแน่จักลายอิหยังแน่ละพี่น้อง ยายกรก็เบิ่งใน YouTube ด้วยนี่พี่น้อง เบิ่งวิธีเขาเฮ็ด เนาะไปแกง เก็บยะนางไปแกงคอนแคนให้พี่น้องเบิ่งกันบัด เนาะ มาตำยะนางบัดพี่น้อง นี่ยะนางก็เอาอยู่นี่ละนี่นี่ อยู่ใกล้ๆละพี่น้องนี่ เบิ่งแน่พุ่นมันขึ้นน้ำกกคำพิโรธ ยะนาง ยายกรมาปลูกไว้นี่ละงามงาม เต็มเลยยะนางบ่ได้หายากจากพี่น้องยะนาง เดี๋ยว มาตำยะนางกันบัดนี่ ตำยะนางพี่น้องบัด ตำใส่กระเบือ เดี๋ยวเราสิมาเด็ดคือก่อนพี่น้องมันสิแกงเนาะ เด็ดดอกคอนแคนก่อน เด็ดเป็นสินนะนะ ยังสิได้กินง่ายแน่พี่น้อง เวลากินยังสิกินง่าย บางทียายกรก็บ่บ่ปิดได้แกง ปิดอ่อนๆก็แกงเลย ดอกมันเนาะพี่น้อง เป็นดอกเลย อ่ะพี่น้องเตรียมยำน้ำยานางเรียบร้อยนะ ข้างหม้อไปก่อน ตำเกี๊ยวกันนะพี่น้องตำบักพริกใส่ บ่ได้ใส่อิหยังมากมายเด้อแกงคนแขน เกลือใส่จักหน่อยนะ ให้น้ำเดือดก็น่าจะให้ยังจะเอานี่ใส่ ดอกคนแขนปรุงซะก่อนนะพี่น้อง ปรุงใส่หม้อก่อน มาเมืองในหม้อจ้ะพี่น้อง ปลาร้าซะเลยจ้ะพี่น้อง ตำบักพริกใส่เอาปลาร้าใส่เลยละ ผักอีตูใส่ก็กินได้นะพี่น้องเอ้ยแกงเขียนบ่ได้เฮ็ด บ่ได้ปรุงอิหยังหลายดอกมันก็แซ่บละ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะจ๊ะ เอามันบ่ถนัดพี่น้อง น้ำเดือดก่อนเดี๋ยวบอกคุณแขนใส่ แกงพอดีถ้วยหนึ่งนะพี่น้องพอดีกินเบิด เล็กน้อยก็บ่ค่อยกินปานใด หวานหลายก็บ่มักได้เด็กน้อยก็ได้ บ่มักหวานจ้ะพี่น้องเด็กน้อย ให้นางกินดู รอให้น้ำเดือดก่อน ดอกคอนแคนค่ะ เราเด็ดเรียบร้อยนะพี่น้อง แกงบ่ยาก ในระหว่างน้ำเดือดไปล้างผักตูไว้ก่อน น้ำปลากับผงนัวเอาไว้ก่อน ล้างผักอีตูกันพี่น้อง เดือดแล้วบ่ คนก่อน เดี๋ยวข้าวเบื่อสิติดก้นหม้อ ล้างโพด ในก่อนก็สิลวกน้ำเป็นพี่น้อง ลวกเครื่องนึงแกงเครื่องนึงจ้ะ ลวกกินกับแก้ว กับ แก้วปลาย่างนะพี่น้อง แก้วปลาแห้ง เริ่มเดือดแล้วเอาใส่เลย ดอกแคนค่ะ ทอดใส่ไข่ก็แซ่บจ้ะพี่น้อง น้ำไม่ดีเพิ่นก็ทอดใส่ไข่ล่ะ น้ำมาเจาะหน่อยๆแกงที่ผักคนแขนนะพี่น้อง โอ้อัน <laughs> แกงที่หน่อไม้นั่นล่ะ ลืมข้าว มื้อนี้ก็สิอยู่เฮ็ดไม้กวาดแหน่ ถ่ายคลิปเฮ็ดกับข้าวนี่แหละพี่น้อง ยายกรก็สิ เฮ็ดไม้กวาด ซ้ำฝนบ่ทันตกเนาะ แค่รอให้มันเดือดก่อนจ้ะ รอให้มันสุกก่อนจ้ะพี่น้อง เพราะว่า ถ้ามันบ่สุกนี่มันก็สิคันนะพี่น้อง คอนแคนต้องเฮ็ดให้มันสุกนะบ่สุกนี่คัน เดือดแล้วบ่ แต่คอนแคนก็หายากยากพี่น้องมันบ่ค่อยมีปีนี้ เบิ่งพี่น้องเดือดแล้วสิสุกแล้วบัดนี้ เปิดฝาหม้อออกแล้ว เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เพิ่นยังคอนเลาอัน เฮ็ดอันอยู่ พี่น้องเบิ่งใกล้ๆก่อน บ่เห็นชัดปานใด อืม ตัวๆเลยบาดพี่น้องพุ่นน่ะ เดี๋ยวซิมมันก่อนจ้ะพี่น้องแซ่บบ่ ใส่ผงนัวเลยบัดนี้ มัน ขาดปลาร้าพี่น้องเอาปลาร้าใส่ก่อน ไปเลยปลาร้าใส่อีกก่อน บ่นัวปานใด น้ำปลา ส่ำนี้ก็พอแล้วพี่น้องส่ำนี้ก็แซ่บแล้วล่ะ ผงนัวใส่แหน่ จักหน่อย ถ้วยหนึ่งพอดีแหละพี่น้องบ่แกงหลายนะแกงหลายกินบ่เบิด กินทีเดียวนะพี่น้องมันแซ่บ อืมแซ่บแซ่บ แซ่บแล้วพี่น้อง อืม ให้มันเป็นสีอันนี้ออกสีอันนี้แหน่เหลืองๆจักหน่อย อืมสิสุกนะอันผักอีตู่ใส่เลยบัดปรุงเลยได้อบัด มีหยังมากมายจ้ะพี่น้องแกงคอนแคน ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว ปรุงได้เลยบัด นี่ล่ะคล้ายๆแกงหน่อไม้จ้ะพี่น้องเด้อล่ะ น้ำยะนางข้นๆ แต่ว่ามีเห็ดก็ใส่ได้จ้ะพี่น้องมีเห็ดมีหน่อไม้ก็ใส่ได้ แต่ว่ายายกรบ่มีหน่อไม้บ่มีเห็ดเนาะ ต้องบ่ไปซื้อ กินซ้ำนี่ล่ะพี่น้องซ้ำมีนี่ล่ะ เดี๋ยวยายกรก็สิลวกก่อนบัด ลวกดอกคอนแคนกินกับแจ่ว แจ่วปลาย่าง น้ำเดือดเลยจ้ะพี่น้อง ลวกเบิดกินเบิด ลวกเบิดเลยจ้ะพี่น้องก็กระเทือน มันสิจงไว้ ก็จะได้กินจ้ะพี่น้องหาเก็บแข็งกันนะ ดอกบ่หลาย พี่น้องก็สร้างมากอะ บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษหลายๆมันออกบ่หลายเพิ่นคนแขน แต่ว่าดอกไม้แนวอื่นนี่โอ้ยออกหลายแฮง บักไฟก็เป็นหน่วยจ้ะพี่น้อง เริ่มเป็นหน่วยส่ำปลามือแล้วนี่บักไฟยายกรไปเบิ่ง บักไฟบ่ได้บ่เป็นมาหลายปีแล้วแต่กี้ยายกรก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่บักไฟ ดกดกเด้อพี่น้องไฟผู้ ปีนี้ละมันสิเป็นหน่วย เบิ่งไกลๆก็ดกดก ลวกให้มันสุกก่อนนะจ๊ะบ่แม่นมาลวกเอาขึ้นเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิคั้นเนาะจ้ะ ให้มันสุกๆก่อนเดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน อืม ใส่ได้แล้วพี่น้องนี่ ให้มันเปลี่ยนสีจักหน่อยสีเหลืองๆจักหน่อยนะ เขียวอมเหลือง จั่งสิบ่คัน ลวกกินกับเจียวปลาย่างแซ่บเลย กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันจ้ะพี่น้องพูนอาหาร
ป่นปลาแห้งมา
ป่นปลาแห้ง ป่นปลาแห้งเด้อพี่น้องนี่ปลาแห้งตัวเฮาหาน่ะเนาะ ก็
ปลาดุกปลาปังเนาะ
แม่น ตัวนี้ลวก ลวกผักคอนแคน ตัวนี้แกงผักคอนแคนมันชิมเบิ่งผักคอนแคน ชิมเบิ่งแล้วพ่อใหญ่ขอนแซ่บบ่ กินข้าวเช้านำกันจ้ะพี่น้อง ข้าวเช้าก็ช่วยเติบละ <laughs> สามโมงละ
แข้งเขาปลูกเอง
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน แกงบอกเพิ่นแกงคือบ่ชิมเบิ่ง แต่อาหารในป่าเลยนี่เนาะ มันเสียบตัว หวาน เด้อพี่น้องเด้อแซ่บแห้ง สามโมงละ
แซ่บแซ่บ
ข้าวเช้าสามโมง
กระดงกับไข่ยาวแล้ว
บ่ แซ่บไหมแซ่บเนาะ
ปลาเอาไม่เห็ดแนวนี่แซ่บ
บ่
ห่อไปกิน
อ้าวโห
ทั้งคู่
มีกันบักสตอเนาะ บ่แซ่บเนาะ
นั่นเป็นไงมันก็ต้องหลายเนาะ กินกับปลาป่น ป่นแห้งแนวนี้ โอ้แซ่บ
แกงคนแข่งกับเสียบอยู่เลย คือหน่อไม้ หวาน เดี๋ยวเขามีประโยชน์เลยพี่น้อง คนแก่มีประโยชน์เนี่ย เดี๋ยวก่อนเฮ็ดขอบกระดง เพิ่นเฮ็ดอันนี้ละพี่น้องนี่ เพิ่นเอาลวดมัดไว้นะ เพิ่นก็สิเอาอันหวายมาอันนี้มานี่ เอาหวายมาคั่นมายังเฮ็ดมันยังเกาะมาเฮ็ดเฮ็ดขอบมันบ่มามัดบ่ กำลังหลอกหวายอยู่ เป็นก่อนนะหลอกหวาย หวายหางหนู นี่พี่น้อง
ทาเพิ่ม
อืมผ้าเครื่องบอกก็จะมามัดบ่
อืม
มื้อใดว่าสิเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยบ่มันบ่ว่างเนาะ
ค่ายากเลย
อืมข้างยานขึ้นเขาถ่ายคลิปแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยถ่าย เฮ็ดกับข้าวกับน้ำล่ะอยู่บ้านอยู่ช่องน่ะพี่น้อง ก็ถือโอกาสมาเฮ็ด กระดง กระดงลายสาม จะเปลี่ยนดินแน่นะจังล้างเอาเนาะ
อืม
จังเอาอังแคะเอาอัน แปรงถูเอาอืม
แป้งผิวออกบานดี
ลายสามแต่พี่น้องลายลายนี่เฮ็ดง่าย
ๆยังไล่ สามมิติบานให้เขาครอบ
เออ สานไว้สองอันเนาะ เฮ็ดยากบ่ขอบกระดง
ผู้บ่เคยเฮ็ดก็ว่ายากบ่
มาพี่น้อง ปัญญาก่อนหลังจากกินข้าวแล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นก็มาเฮ็ดขอบกระดงเลย แล้วเลยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะงามแฮง ใส่ใส่แนวกินก็ได้เด้เนาะใส่ผักเขาเนาะแต่งผักเขามาก็ได้จ้ะ
อืม
นี่ เฮ็ดก่อนก็เฮ็ดมีกวด นี่ก็สิเฮ็ดอีกอันนึงนี่พี่น้องตัวสานไว้นี่
เฮ็ดวงกลมเตรียมตั้งแต่เขา
เออเตรียมไว้นี่ ต้องเฮ็ดไว้นะ แต่เด็กคนนั้นจะเอาของไว้นอนบ่ได้เนาะ
เออมันบ่ได้ มันพลอย
เฮ็ดจังไดแนะนำให้เด้อพี่น้องเอาไว้เฮ็ดนั่นพญาพรเราบ่บ่เคยเฮ็ดนำจะไม่ไม่เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ ว่าเฮ็ดมันหักบ่
มันขาดดึงเวลาดึงก็ขาด
เอา เอาลาพี่ลาน้องเลยเนาะ
เออ
เอาคลิปนี้ก็พอสำนี้จ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel นาพอกันไหมจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่หลายจ้า
สวัสดีครับ